วันนี้ขอนำท่านเข้าสู่การหว่านปุ๋ยนาอ้ายเหลิมนะครับผม โดยทีมงานหว่านมืออาชีพนะครับ ทีมงานที่ไปหว่านนาผมนั่นแหละนะครับ ก็วันนี้ 13 ถุง โอ้ น้ำเยอะนะเนี่ย ข้าวงามนะนี่เนาะ เจ้าหว่านก่อนเอื้อยหมอนโดนบ่ โดน
หมอนหว่านมื้อใด
โอ้ย หว่านหลังหมู่สุดเลย หว่างใดๆ นี่ ข้าวสูงมากเลยครับผม โอ้ย เขาบ่กินข้าวดอก เขากินมาแล้ว เหลือแต่อากูด หมู่อากี้เด้ บ่ โอ้ รวมเพื่อนไม่ได้ มาไม่ได้นะครับ ทีมงานบ้านหนองแวงนะครับ เลยจัดให้ทีมงานบ้านทึเจริญ อันนี้ทีมงานมืออาชีพนะครับ รับจ้างทั่วราชอาณาจักร บ่ว่าสิเป็นบ้านอีโสด บ้านหนองเทพ กำโพะ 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 กำโพะก็สุดยอดแล้ว หว่านปุ๋ยนี่ น้ำเยอะ น้ำเยอะยังไงมันก็ละลายถึงกัน ข้าวมันตั้งท้องแล้ว เดี๋ยวผมก็สิไปใส่รอบสองอีก มื้อใดใส่รอบสองอะ มื้อฮือบ่
มื้อใดก็ได้ ใส่มื้ออื่น มื้อฮือก็ได้ นี่ยังสิใส่รอบสามบ่เฮีย
ใส่มื้อ ใส่สักสามถุง ใส่สามถุงพอ ของเจ๊หมอนดี โอ้ เสียดาย เสียดาย เสียดายแฮงเนาะ
เสียดายนาเนาะ
เสียดายนาไงวะ
บ่ขอเราเฮ็ดนะเว้ย
โอ้ย หาเป้าขนาด อันนี้เราบ่ให้ผู้ใดดอก โอ้ มีแนวกินอีกตัวนี้
กินดิล่ะ
เดี๋ยว
นี่แหละเนาะ แนวกิน
มันมีน้ำวัดจังได๋ก็ดีดอก
มันมีแต่ส่วนนี้ ถ้าพูดมันบ่มีเลย
คือบ่ปรับ รถไถเจ้าของก็มี
มันขี้คร้านแล้วเฮ็ดบ่ไหวแล้ว เฮ็ดเมื่อย
ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกัน นาติดทางเฮ็ดจั่งใดก็ง่ายครับ สวยงามตามท้องเรื่อง